ใครเวอร์มาก เขาเอามาให้เองนะ เขามาเซอร์ไพรส์นะ so sorry จริงๆ เอาจริงๆนะเซอร์ไพรส์จริงๆนะเพราะว่าจริงๆคือถามไปแล้วจริงๆแบบบอกพี่ไมค์ว่าเอ้ยพี่ไมค์แบบมาลองด้วยกันสักเพลงไหมไหนๆซิงเกิลใหม่เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไมค์บอกว่าเฮ้ยไม่ว่างจริงๆพี่แบบพี่ยุ่งมากๆแล้วแบบต้องกลับไปทำงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นงั้นไม่เป็นไรเรามีโอกาสหน้าก็ก็ค่อยมาร่วมงานกันอีกอะไรเงี้ยจนแบบเฮ้ยอยู่ดีก็ มาตรงนี้เลยโอ้น่ารักน่ารักพี่ไมค์น่ารักจริงๆนะครับขอเสียงให้พี่ไมค์อีกทีครับ ไม่ถามแล้วค่ะไม่เอาละ คำตอบคำถามพอพัก ถามต่อไหมถามต่อไหม อ่าอีกสักนิดอีกสักนิดอีกสักคำถามครับมา โอ้ เหมือนแมวอีกแล้ว เปลี่ยนท่าบ้างดีกว่าวันนี้ ไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยจริงๆชุดนี้ไม่ได้จริงๆกลัวมันขาดกลัวมันขาดเอออ่ะเดี๋ยวทำท่าแมวแล้วกันวันนี้แบบตั้งใจทำเลย หุยมีหูแมวด้วยขอหูแมวได้ไหมอ่ะ ขอหูแมวได้ไหมอ่ะพี่เขาได้ยินปะ มีปะมีปะ มีด้านหลังอ่ะพี่เคยเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนวิ่งไปเอา อ่ะเดี๋ยวไปเอาเองก็ได้ ไม่ได้หรอ วิ่งใครก็ได้หาหูแมวมาให้พี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆพี่รอไม่ได้นะพี่รอแค่แค่ยี่สิบวินาที เดี๋ยวไปดูหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้ปะได้ปะ วิเร็วมาก ใส่หูแมวแล้วไง หนึ่งโพสนะ หนึ่งโพสนะ happy ไหม โอเคหรือยัง อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ อ่ะฝั่งนี้อีกหนึ่ง อ่ะทุกคน happy พี่ก็ happy ครับ อะไรนะ